แล้วล่ะนะครับสำหรับเอเชียพลัสเราน่าจะเห็นกันแล้วว่าหุ้นสิบหุ้นนะครับที่กองทุนวายุภักษ์ถือเยอะ แล้วมี อี เอส จี rating Triple A ด้วยพอเขาเริ่มให้ความสำคัญเรื่อง อี เอส จี rating นั้นกองทุนวายุภักษ์ใหม่ก็ต้องเลือก Triple A มาก่อนนะครับแล้วเราก็เลยมองว่า Fund Manager น่าจะมองแบบนี้เป็นหลักนะครับก็สิบตัวนะครับถ้าในเอเชียพลัสเราให้ไว้ก็จะเป็นทางด้านของปตท บี ซี พี เค ที บี Advance ปูนใหญ่ K-Bank ซี อาร์ ซี ซี พี เอฟ เอส ซี จี พี แล้วก็ โอ อาร์ เห็นว่าชื่อที่บอกเนี่ยก็ติดอยู่ในนี่แหละในใน Most Active Value วันนี้ส่วนใหญ่เลยนะครับก็ก็ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับที่เราคัดกรองแต่บางตัวไม่ติดแต่ว่าหลังจากนี้เม็ดเงินน่าจะเน้นไปที่ อี เอส จี Rating สูงๆด้วยนะครับก็เลยเป็นการคัดกรองเพิ่มเติมมากขึ้นเผื่อเอาไว้เผื่อกองกองทุนวายุภักษ์มีไทม์ไลน์ที่เลื่อนออกไปเม็ดเงินจากกองทุน อี เอส จี ก็อาจจะเข้ามาหนุนพวกนี้ด้วยเหมือนกัน